บากาเซราทอปส์ ยูดิมอร์โฟดอน มาสโซพอนไดลัส แดกโคเพลตา อัลวาเรสเซอรัส ซิโนเซราทอปส์ ซูนิเซราทอปส์ ซอโรไลฟัส อิกทิโอซอรัส ซิโนเซราทอปส์ อโลนอเซราทอปส์ คอสโมเซราทอปส์ อะโฟซอรัส คอสโมเซราทอปส์ ยูเซนเซราทอปส์ ยูเซนซอรัส แอมพิโลซอรัส เควตซัลโคแอตลัส เควตซัลโคทรัส เพอร์ตาซอรัส